สวัสดีครับ วันนี้เราจะ มาเที่ยวใน ตัวเมืองซานดิเอโกกัน นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะไป เป็น museum นะครับ พิพิธภัณฑ์เรือหลวงมิดเวย์นะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็น ท่าเรือนะฮะของที่นี่นะครับ ก็ที่นี่มันติดกับทะเลเนาะ วันนี้แดดดีมากแสงสวยมาก มาถึงแล้วฮะ มาถึงแล้วฮะนี่ครับ USS Midway นะครับ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ เป็นเรือหลวงของ ทหารเรือใช่ไหมเราเรียกทหารเรือราชนาวีใช่ปะเรียกผิดปะ นะครับของที่นี่ใหญ่มากนะครับ คือข้างบนนะครับ เป็นลานจอดเครื่องบินคือไว้ land แบบ ไว้ขึ้นลงนะฮะไว้ที่จอดนะครับ อันนี้ค่าเข้าประมาณ800กว่าบาทนะครับ เรามีเด็กที่กำลังกินนมอยู่ สวัสดีครับ มา make friend ไหม มา make friend กับพี่ๆทหารเรือไหมครับ นี่ครับ ใครที่มี ticket นะครับ ซื้อมาจากเว็บก็เข้าได้เลย ส่วนเรา ยังไม่มี ticket
มัน26มันเท่ากับ
Adult 26 800กว่าบาทอะในเว็บอะ อันนี้เป็นจุดซื้อตั๋วนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันทหารผ่านศึกนะครับ ก็ว่าวันนี้ทำไมทหารเขาแบบแต่งตัวมากันแบบเต็มยศมาก นึกว่าเป็นนักแสดงหรือว่าแบบแต่งตัวมาถ่ายรูป วันนี้มันเป็นวันทหารผ่านศึกอะ
ก็เลือกสรรวันมาเนาะเฮีย เขายังไม่เปิด
ถ้าใครมี ticket แล้วก็เข้าไปได้เลยเขาเปิดแล้ว แต่ ticket อ๋อ ticket เขายังไม่เปิด ticket เปิดขาย10 โมงหรืออีก10 นาที มาแล้วไงเจ้าหน้าที่มาแล้ว อะไรอ่ะแอล มันเครียดเลยขนาดนั้น <laughs> มันเครียดเลยขนาดนั้นครับ โอ้โห ฟันมันไม่ขึ้นนะพออีกซี่นึงอะผมเครียดมากเลยครับ มันขึ้นมาซี่เดียวผมไม่รู้จะกัดอะไรได้ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ <laughs> Welcome aboard โอ้ย เราดูตัวเล็กไปเลยอะเราเป็นมนุษย์ตัวแบบ เล็กกระจิตริดมาก เมื่อเราเข้ามาบนเรือแห่งนี้นะครับ นี่คือเรือรบสมัยสงครามเวียดนามที่เขาไปใช้กันเนี่ยเรือลำนี้เคยไปจอดเทียบท่าที่แหลมฉบัง
จ้ะ
นี่คือ FCF นะครับ Wildcat นี่เป็นชุดนักบิน อันนี้เดี๋ยวเขาจะมีฉาย ภาพยนตร์ เป็น Battle of Midway นะครับ คุณลุงพวกนี้คือทหารเก่า ใช่ชิน คือคุณลุงพวกนี้คือเขาจะเป็นทหารเก่าที่ปลดเกษียณไปแล้วแล้วเขาก็แบบเหมือนมาทำงานที่นี่
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
เอ้าก็ดูจากการติดตามแล้วก็ดูจากการนำเสนอของเขาว่าเออเนี่ยแบบเหมือนเล่า story นี่เป็นประวัตินะครับ ของ The Battle of Midway นะครับ ตั้งแต่ปี 1941 เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆดีกว่า ข้างบนมีอะไรอ่ะ
ไม่ได้เอามาชิน
ฮะ ก็ไม่ได้เอามาเนี่ย
หายเลย
ข้างบนมีอะไรอ่ะ
เออก็ไปดูเรือในตัวเรือไง
อ่ะฮะ ก็เดี๋ยวกลับมาดูตัวเรือดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นก่อน เราไปดูเครื่องบิน โอ้ ชอบอะสีเหลือง อันนี้อะไรเนี่ย SNJ นี่เราสามารถจะใช้ ไอตัวเนี้ยนะครับ เป็นไกด์ทัวร์ได้ แกน
ไกด์นำเที่ยวไกด์นำเที่ยวเขาไม่ไหวแล้วจริงๆเด็กเดินนำแล้ว
อะไรนะ ทำไม อันนี้ เป็นเครื่องยนต์ Pratt and Whitney R
คือวันนี้มันเป็นวันหยุดเหรอเอ็ม
2800 Double ไม่รู้ว่าเป็นวันหยุดไหมแต่วันเป็นวันทหารผ่านศึก
ของอเมริกาแล้ววันหยุดแน่เขาให้ความสำคัญ
ใช่เขาให้ความสำคัญกับทหารมาก ก็ดูอย่างสวัสดิการของทหารสิ ที่นี่เขาบอกว่าทหารเนี่ยมีสิทธิพิเศษเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่จอดรถ
โน่นชินเลสรูม
อันนี้ก็จะเป็นที่นั่ง
นี่ไงเก้าอี้
เฮ้ย ได้นั่งได้ไหมอ่ะ
2 โมงเลยปะ
ใช่ใช่ใช่ นั่งได้นั่งได้
เขาไม่ได้ให้ทำเลยกด
ไม่แล้วเขาจะแบบ เขาบอกว่า just in check แคนไหมอ่ะ อันนี้ F8 ด้วยนะ ใช่เขาบอกได้เขาพยักหน้า คือสองคนที่เดินผ่านมาเขาบอก เชี่ยคือเขาพยักหน้า ใช่จริงๆ เออ อยากเล่นน่ะ เสียตังค์ปะ
เสียทีไม่เยอะหรอก
Paid right enter here อ๋อ จ่ายตังค์จ่ายตังค์ ต้องจ่ายตังค์เลยเนี่ย for to light โอ้โห16เหรียญ16 เหรียญ
โอ้
two rider ก็คือสองคนอ่ะ
เอาแม่
มันจะมีแบบได้ทดสอบแรง G ป่ะ นี่ไง เขามีงานนะ เราเดินเข้าไปปะ เราจะเจอชินประธานาธิบดีมาปะ
United through reading.
โจไบเดนมาไหม เฮ้ย โอ้โห เห็นข้างล่างเลยอ่ะ
อันนี้คือเรือ เขาให้เหยียบ
โอ้โห มันมีกี่ชั้นอ่ะ
เหยียบสิ
ไม่ข้างล่างอ๋อข้างล่างไม่ใช่คน ข้างล่างไม่ใช่คนเป็นหุ่น
ตกใจไง
อันนี้คือแบบจำลองใส ใช่ไหมของเรือลำนี้ปะไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นโมเดล คือเป็นโมเดลที่ให้เห็นข้างในอะครับ น่าจะทำจากอะคริลิกหรืออะไรสักอย่าง something ครับ ของ Midway USS Midway ไปนั่งได้ด้วย ขึ้นไปนั่งดีกว่า นี่แล้วก็ตรงนี้เมื่อกี้ที่เราเดินผ่านไป ตรงเนี้ยเขาจะให้นั่งดูภาพยนตร์ที่เขาฉาย นี่เป็นที่นั่งจริงๆ บนเครื่องบิน ไหนครับ Baby L ฮะ ไหน อะไรมาขับเครื่องบินกัน เราจะลุกกันยังไงเนี่ย จิน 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 ลุกไม่ได้ ถ่ายรูปให้หน่อย ถ่ายวิดีโอให้หน่อย ลุกไม่ได้
ทำไมลุกไม่ได้
ลุกไม่ได้ไอแอลมันทับอยู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไอแอลมันดึงว่ะ มันดึงขาดเลยว่ะ โอ้โห ในห้องสั่งการมันปุ่มเยอะมากเลยอ่ะ
ไอแอลจะขับเหรอ
อือหือ
มันใช่เหรอ
นักบินขี้แตก รับนักบินหน่อย เราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ติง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 เอ้ย เบบี้แอล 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 ฮัลโหล นี่เขามารอต้อนรับเรา ด้านใน กว้างขวางมาก เป็นห้องน้ำ ห้องทำงานด้วยป่ะ ไม่ใช่ห้องน้ำนี่มีแค่อ่างล้างหน้า อันนี้เป็นห้องทำงาน อันนี้ที่เก็บชุดนักบินนะครับ อ๋อ ห้องนี้ไม่ได้ปิดแค่เขาปิดทางนู้น ให้เรามาเข้าทางนี้ อันนี้เป็นห้องควบคุม นะครับ เป็นห้องของหัวหน้าครับ คนสั่งการ leader นี่น่าจะเป็นห้องประชุมแบบเตรียมตัวมี ตาราง นะครับ การทำงาน แต่ตอนนี้นักบินหลับไปแล้ว ฝรั่งเขาสูงกันมาก แล้วแบบเราเดินนี่ก็เกือบจะชนแล้วอ่ะ คือเราตัวเตี้ยไง แล้วพวกเขาเดินนี่เขาน่าจะต้องก้มเดินนะฮะ เนี่ยครับ ดูเพดานนี่ นี่คือ เครื่องบินนะครับ ที่ใช้ในภารกิจต่างๆ เฮ้ย อันเนี้ยเคยเห็นว่า ไอเนี้ยเคยเห็นในหนังเรื่องอะไรอะที่เขาเอาลงไปแบบสำหรับ
มันเป็นเรื่องจริงมัน
ไอเนี้ย อันนี้เป็นห้องทำงาน อันนี้น่าจะให้เดาน่าจะเป็นบิลเกตนะครับ คนนี้เสื้อเขียว คือบิลเกตก็มาร่วมทำงานกับ กองทัพด้วยนะครับ นี่คือบิลเกตมาพัฒนาซอฟต์แวร์ ในการช่วยในภารกิจต่างๆ
อันนั้นของมึงเอง
ก็คือบิลเกตไง อันนี้เหมือนจะ
It's crazy.
เป็นห้องแต่งตัว นะครับ แล้วก็เป็นห้องนอน คือเราจะต้องเดินทั้งลำอ่ะ
เข้ามาแล้วก็ต้องเดินให้ทั่ว
ใช่ มันออกไม่ได้ไง
We'll make it happen.
โอ้โห
Give me an extra half between 307 and 101, and make sure AC1 gets them to a good start.
อันนี้เป็นเทคโนโลยีสมัยก่อน
ไหน
นี่เขากำลังทำงานกันอยู่นะครับ ตอนนี้เขากำลัง ดูภารกิจนะครับ เขาส่งเครื่องบินขึ้นไปนะครับ แล้วเขากำลังสำรวจเรดาร์ครับผมว่ามีเครื่องบินลำอื่นที่ไม่ใช่เครื่องบินของเขาเนี่ยเข้ามาในรัศมีเรดาร์ของเขาไหม โอ้ย แดดแรงมาก
เฮ้ยเขามีพิธีกันอยู่นู่นนะ
เครื่องบินเยอะมากอะ ลำไหนขึ้นได้อะ กว้างมาก มันคือใหญ่กว่าสนามฟุตบอลน่ะ
ไม่รู้ตาสีตาสาอะไรเลยเหรอ
วันนี้เขามีพิธีนะครับเรามาตรงกับวัน ทหารผ่านศึกพอดี ในเครื่องบินบางลำนะครับเราสามารถที่จะขึ้นไปนั่งได้นะครับ ลำนี้ไม่รู้ได้ไหม อันนี้ ฮอกอาย แต่ละลำก็จะมีชื่อของเขา นี่ครับนี่ก็คือทหารวันนี้เขามางานกันอันนี้เขาทำอะไรอ่ะ shooter วิวข้างบนสวยมาก อันนู้นก็เป็นเรือนะครับ <laughs> ไม่รู้เรืออะไรนะ ที่นี่ก็จะเป็น ท่าเทียบเรือจอดเรือนะครับ จะเป็นทั้งของ เอกชนแล้วก็ของรัฐบาล ตรงนู้นในทะเลเรือใบ สวยครับบรรยากาศดีนะครับ ถึงแดดจะดูร้อนนะฮะแต่วันนี้ อากาศเย็น เย็นกำลังดีนะครับตอนนี้มีคนหลับไปแล้ว คลุมผ้าเรียบร้อย ถามว่าทำไมต้องผ้าดำเพราะว่าแสงมันจะไม่เข้า ทะเลที่นี่ยังดูสวยนะครับสวย แต่อาจจะไม่ได้มีชายหาดสวยๆแบบ ทะเลที่ไทย มีเป็นทางยื่นออกมานะครับ อันนั้นเรือของใครอ่ะ ขับเรือมา ตรงโน้นก็มีเรือด้วย เข้าไปได้ด้วยนะครับเครื่องบิน เข้าไปข้างในได้
You're older and understand directions. All right, come on, buddy. Let's go. Next
I'm jumping out! Hooray! Your parachute! Whoa! Yeah.
อันนี้เข็นแอลขึ้นไปได้เลยนะ นี่ฮะ ด้านในอันนี้เป็นที่นั่ง น่าจะเป็นเครื่องบินของพวกแบบคนร่มอ่ะท้ายนี่เหมือน เราเคยเห็นในหนังอ่ะเวลาเขาจะกระโดดร่มอะฮะเขาก็จะเปิดท้าย อันนี้ก็ขึ้นไปได้อ่ะ อันนี้เหมือนกันแต่แบบ คนละแปลนป่ะ ล็อกแล้วนะ
ล็อกแล้วนะ
ใช่ คล้ายๆกันอะนะครับ ที่ปลดประจำการแล้ว ใช้ในภารกิจ สมัยก่อน ควรค่าแก่การมาดู ได้มาดูทั้งเรือดูทั้งเครื่องบิน นี่ที่นี่เขาจัดงานวันเด็กป่ะ <laughs> เหมือนที่ไทยอ่ะ เด็กคงเยอะมากอ่ะ ถ้าจัดงานวันเด็กอ่ะ เครื่องบินตรงโซนนี้ก็จะห้ามเข้านะครับ ดูภายนอกได้ เป็นเครื่องบินรบอ่ะเพราะมีเหมือนติดแบบขีปนาวุธด้วย เขาเรียกอะไรอะระเบิดปะเยอะมากเลยอ่ะ มันจะมีทั้งลำที่เราขึ้นไปได้
เขาอยากถ่ายใหม่อ่ะ
เย็นอ่ะ ชอบนะ
โอ้เอเอ็มถ่ายก่อน
ไปเรือไอ้นี่ไหมล่ะ เรือแจ็คสเปโร่อ่ะ
อยู่ไหนอะเรือแจ็คนี่เราผ่านแบบ
ใช่
We did like 3 sections.
อันนี้เป็นมุมถ่ายรูป เมื่อกี้เนี่ยเราอยู่บนดาดฟ้านะครับของเรือ อันนี้เป็นรูปปั้นนะครับ จากภาพที่มันเกิดขึ้นจริงนะครับ Embracing Peach
รถแทม
ทำทาราแดมแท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 มโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยซิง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 ด้วยอ่ะ
แอลฟิวเลยอ่ะแอลแบบน่ากลัวมากอ่ะ
อันนี้เรากำลังนั่ง tram ไปนะครับ มันจะมี tram ให้นั่งฟรีแล้วก็ลานจอดรถตรงนี้จอดฟรี แต่คุณลุงรู้สึกจะซิ่งมากเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแอลหัวสั่นหัวกอนแล้ว
แอลบอกอะไรอ่ะลุง ลุงจะมาซิ่งแบบนี้กับผมไม่ได้นะ
จริงกว่าเครื่องเล่นยูนิเวอร์แซลที่มันบอกว่าไม่ให้แอลเล่นอีกอะ
ข้างหน้าเราเป็น art museum ที่นี่มีทั้งหมด 17 พิพิธภัณฑ์
ติ๊ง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 
เป็นสวนที่ใหญ่มาก ขนาด 1,400 เอเคอร์ ใหญ่ไม่ใหญ่คิดดูอ่ะ 1,400 เอเคอร์อ่ะ นะครับ ที่นิวยอร์กก็มีเซ็นทรัลพาร์ค ที่ซานดิเอโกก็มี Balboa Park มีร้านอาหารด้วยนะครับด้านใน แต่วันนี้เรา ทำอาหารเช้านะครับ แล้วก็ห่อมากินเที่ยงนะครับ มีอะไรขายเนี่ย craft cafe เอ้ย มี craft cafe ด้วยอ่ะ มีอะไรให้กินบ้างอ่ะ
ถ้าไม่เอาแอลมาที่เช่าแล้วนะ
ใช่
ขับแบบสบาย
Thank you โอ้ยเนี่ยเขาขับรถเข้ามากัน เขาไม่ไปจอดไกลกันเนาะ มีให้เช่า bird ด้วย นึกถึงตอนที่ไป ปารีส เช่า bird ขับ และนี่คือวิหารที่เราเห็น เมื่อวานนี้ไกลๆ นี่ก็เป็นสวนสวนหนึ่ง นั่งไหม นี่ก็ใกล้นะครับจะคริสต์มาสแล้วเดือนหน้า เขาก็เตรียมนะครับ ตกแต่งต้นคริสต์มาส คือเทศกาลอย่างฮาโลวีนคริสต์มาสอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า สิ้นปี ปีใหม่เนี่ยเขาก็จะ เขาเรียกว่าแบบอินกันมากๆนะครับ คนต่างประเทศเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาอินกันมากๆนะครับ แต่มีประเทศหนึ่งนะที่เราไปแล้วเรารู้สึกงงมากตอนนั้นเราไปญี่ปุ่น คือเป็นช่วงสิ้นปีนะครับ เป็นคืนข้ามปีที่จะเข้าสู่ปีใหม่นะครับ เงียบมาก <laughs> คือเงียบจริงๆ ถนนนะครับ ร้านอาหารปิดเร็วนะฮะ ทุกที่รถไฟฟ้าคนไม่มีเลยนะครับ แล้วเราก็มาหาข้อมูลกันว่าทำไมคนญี่ปุ่นเขาถึงไม่เข้าดาวกันหรออะไรเงี้ย จนมาได้ ความรู้ที่ว่าเขา จะไปรวมตัวกันอยู่ที่วัดนะครับ แล้วก็จะมีการแบบว่าตีระฆังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนกับว่า เขาจะไป ใช้ช่วงเวลาของการเคาน์ดาวน์เนี่ยอยู่ที่วัดของเขา นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันดีกว่านะครับ นี่เขามีรถให้เช่าด้วยนะฮะ ที่นี่ร่มรื่นมากต้นไม้เยอะ ที่เราจะไปกันนี้ มีห้องน้ำไหม นี่คือ สวนที่เขาชอบมาถ่ายรูปกัน เนี่ย ต้องยืนตรงเนี้ย แล้วก็ถ่ายรูปเดี๋ยวเราไปหามุมถ่ายรูปข้างในกันดีกว่า มันต้องเข้าไปข้างใน โอ้ยมีเป็ดด้วย แอลมาเร็ว กาบกาบกาบอยู่นี่เร็ว โอ้ยแล้วมีปลาคาร์ฟด้วยนะ ชิน ปลาตัวใหญ่มาก ว่าไง เป็ดน้อย ไปไหนเล่า ไปไหน
เอาแอลลงไปใช่ไหม ลงไปในน้ำเลยอ่ะ
แอลครับ
เอาแอลลงไปในน้ำใช่ไหม
โอ้กาบกาบกาบโอ้สนใจสนใจสนใจกาบกาบกาบ ใช่ไหมใช่ไหมใช่กาบกาบกาบไหมอันนี้เข้าฟรีนะครับ คืออะไรอ่ะ
Do they go to La Mesa?
มันคือต้นอะไรอ่ะ อันนี้ถ้าเกิดด่างนะ มีราคาเลยนะ อันนี้คือฟักทองของจริงปะเนี่ย เดี๋ยวออกไปถ่ายรูปกันดีกว่า ได้มุมละ เราได้มุมละ มุมนี้เลย ที่นี่มันจะเป็นสถาปัตยกรรมสไตล์ สเปน ฮะ น้ำพุ
ไปดูไหม
ไปเด คาซาเดบาโบ ที่นี่ ต้องเรียกว่า ใหญ่มาก ต้องมีเวลาเดินพอสมควรเลยนะฮะ มีเช่นนั้น ก็คงเดินไม่ครบ เราไปถ่ายรูปน้ำพุกันดีกว่า บอกเลยครับ จัดว่าดีฮะ มาถึงแล้วนะครับ นี่ครับ มารอชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ โอ้สวย สวยมาก แล้วดูบ้านแถวนี้นะฮะ คงฟินทุกเย็นนะฮะเราบ้านน่าจะเป็นบ้านคนรวยพอสมควรเลยนะ เพราะว่าดูจาก แปลน รูปลักษณ์แล้วนะครับโอ้บ้านเลขที่สวยนะ919ครับแล้วก็บ้านสวยด้วย นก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 ที่นี่โอ้ย มีคนตกปลาแล้วก็แบบเหมือนนั่งแบบนั่งแคมป์กันอยู่ อันนี้พระอาทิตย์ก็ กำลัง จะตก ผ่านลงไปนะครับ